เพจดังจับโป๊ะอชิมิย่าไม่ร่วมเฟรมเดียวกันชาวเน็ตลั่นมีเธอต้องไม่มีฉัน เป็นประเด็นที่หลายคนจับตาสำหรับคู่รักวัยรุ่นลูกดาราชื่อดังอย่างอชิ อชิรวัฒน์ ลูกชายสุดที่รักของโบชยาดาและฟลุกเกริกพลกับสาวมิย่าทองเจือลูกสาวของพีททองเจือและ เจงวิไลลักษณ์มีข่าวลือหนาหูว่าเด็กทั้งสองคนเลิกรากันแล้ว ล่าสุดแฟนเพจเฟซบุ๊กจับโป๊ะดาราได้ออกมาโพสต์ภาพปริศนาจุดชนวนเลิกราของอชิมิย่าอีกครั้ง โดยดังกล่าวได้เขียนข้อความว่า เอะมาเล่นเกมจับผิดภาพกันค่ะ ฐานะอย่างเราเราจัดงานได้สองรอบอยู่แล้วรอบหนึ่งก็เพื่อนคนหนึ่งอีกรอบหนึ่งก็เพื่อนอีกคนหนึ่ง อยากให้จัดอีกสักรอบจังเลยค่ะเดียนอยากไป เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่รู้ไม่เห็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่รู้อะไรเลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องลูกครึ่งที่เป็นตีเฟสหล่อมากค่ะ อย่างไรก็ตามประเด็นเลิกราต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะดอกจัน